ประจำปีของวัดสุคนธารามของเรา นะท่านชิมท่านช็อป นะทุกทุกร้าน การันตี นะจากเชลชวนชิม นะอาหารทุกร้าน หรือว่าทุกบูธ ที่มาจำหน่าย ที่วัดสุคนธารามของเรานั้น เป็นที่ชื่นชอบชื่นใจ การันตีห้าดาว ทุกทุกร้าน น่าเชิญท่านชิงช็อป สามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับมาร่วม นะพักผ่อนหย่อนใจ ในกับ ทางคณะกรรมการ วัดสุคนธารามของเรา นะครับโมทนาสาธุด้วย นะคุณพี่คุณน้องคุณพ่อคุณแม่ นะครับทุกๆคน นะร้าน ค้าร้านขาย ทุกทุกบูธ ทุกทุกร้าน สร้างความสีสันคือกลางเดือนสาม นะครับวันมาฆบูชา นะครับเป็นวันที่ พระสงฆ์ทุกทุกรูป นะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป คือ นะครับขึ้นสู่นิพพาน นะครับไม่ดี นะครับวัดสุคนธาราม น้อมรำลึกนึกถึงบูรพาจารย์ นะหลวงพ่อสำรอง นะเตชะธรรมโมของเรา นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่าน นะทุกๆฝ่าย
กินก๋วยเตี๋ยวงานวัด
ไร้ความ สำคัญ
เล่น
รับฟังจากนางเอกดาวค้างฟ้า
กินก๋วยเตี๋ยว ห้ามเล่น ห้ามเล่นกิน
ราชครู คู่คิด ตามประกาศหวังเอาไว้ เราควร ลุกไล่ตามลา รอเพียง น้องแม่น้องบูแสดงแล้วจ้าแม่ตาหวาน ยังไงเสด็จพี่ ก็คงไม่ตาย ด้วยเนื้อมือของการที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริง มันคือแผนการของกระหม่อมฉัน
โอ้โหด้วยครับ อย่ามุตาให้เกียรติครับ
สีและความเอียงรักเอง
ตายแน่นอน